Princess
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับในระหว่างเราพักกองแล้วก็เรียกนักแสดงมาพูดคุยกันตรงนี้หน่อย
เราบอกให้เขาหยุดถ่ายเลยค่ะ แล้วเราเอาลากตัวมาให้หมด
อ่า ใช่ซึ่งเขาไม่ยอมเขาก็ยังถ่ายกันอยู่
ใช่
นะครับจริงๆนักแสดงวันนี้ยังยังมีเข้าฉากกันอยู่เป็นแก้มบุ๋มเป็นอะไรอย่างนี้นะอ่าแต่ตรงนี้ก็เป็นนักแสดงที่เหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะยังมีอีก ใช่ ไม่ใช่นักแสดงนักแสดงเมนเหมือนกัน
อ๋อฮะ โอเค
เออ แต่เขาไม่ได้เข้าฉากเฉยๆ
เมนที่สี่คนขนาดนี้ก็เมนแล้วใช่ไหมพระเอกสี่คนใช่ไหมแต่เราขอเน้นน้องโก้
พระเอกพระเอกพระเอกเลยหลายคน น้องโก้อยากรู้เรื่องมาก
น้องโก้กับน้องแพรว
ค่ะตั้งแต่ดูละครมาแล้วตั้งแต่พี่เจอโก้ปากแดงเนี่ย
อ่า อืม
ปากแดงจริง
อ๋อ
ๆ หรือว่าเขาแตะ
ไม่ได้แตะ
นี่ตัวจริงเขาก็ปากแดงนะอืม
ใช่คือมีแต่คนทักเหมือนกันสมมติว่าเนี่ย
อืม
on air ละครตอนแรกไปอยากเข้าไปดู
ครับ
feedback เฮ้ยแสดงเป็นไงไม่มีใครพูดถึงอะไรแสดงเลยมีแต่พูดถึง
เออ
อืม
ปากแดง
ก็มันแดงจริงๆนะป่าป่าดูปากน้องเขาปาก
อืม เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเนี่ยพี่พี่คนอื่นเขาก็หล่อๆกันนะแต่เขาก็ไม่ปากแดงนะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ดูจากดูจากดูจากลักษณะ
สุขภาพดีแข็งแรง
จริงหรือเปล่า
ผิวสีผิวมากกว่า
คือจริงๆมันแดงพี่แต่ผิวที่หน้ามันกบหมดไง
มันกบไปเหรอ
มันกบ
ดูจากอ๋อมก็ไม่น่าจะปากแดงดูจากโนก็ไม่น่าเออ
มันกบไปเหรอครับ ครับผม ไม่แต่ว่านี่เขาขาวไง
กันก็ กันก็เป็นเรื่องไง
ไม่น่าจะปากแดงนะ
ก็แดงนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิด
อืม
ครับ
หน่อย แต่ไม่แดงเท่าน้องเขาเฉยๆ
ใช่
เออ
เออ
ไม่รู้ดีไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ตกลงตกลงเราปากแดงอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆหรือไง
ดีแล้วยิ่งดี
ครับใช่อย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้
หรือว่าอะไร อ๋อ
ไม่ได้ไปตามข่าวสักปาก
ไปสักปากมีสักปากด้วยเหรอ
อ๋อมี ปากปากด้วยเหรอ
มีสักปากด้วยเหรอ
มี
นี่มาเหรอ
จริง
อ๋อนี่เราไม่รู้ต้องถามพี่ออกเลยจริงอ๋อนี่นี่ไม่ได้ไป
ไม่ใช่ไม่ได้สัก
นี่
ไม่ได้สักอันนี้ทาลิปสติก
นี่นี่แกนี่นี่แกทำสักปากใหญ่มาไง
ไม่ใช่
ก็เลยให้ทำบวมให้ฉีดไปฉีดให้ปากบวม
ไม่ใช่
นี่ก็เลยอย่างนี้
มีสักปาก
อ๋อเลย
จริงกระเทยชอบไปสักกันนะอืมนางๆของเรานี่แหละ
ผมไม่รู้ อ๋อเลยอ๋อ น้องไม่ได้สักน้องไม่ได้สัก
น้องไม่ได้สักเขาเออ
น้องไม่ได้สักเออปากแดง
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เพิ่งรู้ถึงขั้นสักปากเออเออเออ
มีสิ มีเพิ่งรู้เหมือนกันจากพวกนี้นี่แหละ
อ่า
เออตกใจ
เออ
เอ้ยเรื่องแรกเรื่องนี้ดราม่าเลยนะถูกไหม
ครับ
เป็นไง
ใช่ก็โหเรื่องแรกเจอแบบว่าอาละวาดอะไรอย่างนี้เลยครับก็
อืม อืม
เหนื่อยเหมือนกัน
ยากไหมครับยากไหมครับเหนื่อยไหม
ยากนะแรกๆก็แรกๆเหมือนว่ายังจับเส้นไม่ค่อยถูกนะครับว่ามันต้องเยอะประมาณไหนต้องแบบ
character ของ character ของเราในเรื่องนี้เป็นเป็นยังไง
character ก็คือเป็นเป็นน้องคนเล็กน้องคนสุดท้องเลยแล้วก็เอาแต่ใจอยากได้อะไรต้องได้พ่อแม่ตามแต่เด็ก
อืม นะ เดี๋ยวบอกว่าถ้าไม่ได้ดังใจอาละวาดเลยในเรื่องนะ
อาละวาดเลยแกล้งป่วยเลยอย่างนี้เลย
อืมอืม
แกล้งป่วยอ้าวเห็นบอกมีป่วยจงป่วยจริง
มีมีทั้งจริงทั้งแกล้งกันหลังๆผมนั่งดูละครตัวเองก็งงว่าไหนอันไหนจริงแกล้ง
อืม อืม
ป่วยจริง
โดนผู้กำกับดุไหมช่วงแรก
เออ
โดนครับโดนแรก
ๆเขาเขาดุเรื่องอะไรบ้าง
เขาดุว่าอะไรอ่ะ
ก็เรื่อง เรื่องแสดงเนี่ยนะครับบางทีก็แบบว่าเหมือนมันส่งอารมณ์ไม่ไม่ถึงกันมันก็พอจะทำให้นักแสดงคนอื่นเนี่ยแบบว่าเล่นได้ไม่เต็มด้วยอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่อง
อืม อืม แล้วพี่ๆเขาคอย
อืม เคยช่วยเหลือไหม
ช่วยไหมหรือว่ายังไงหรือเขา
ช่วยช่วยครับช่วยทุกคนเลย
เชียร์เต็มที่เลย
ช่วยซ้ำเติมหรือช่วย
ช่วย
เอ
เหลือ
ซ้ำเติม
อ พี่พี่ช่วยซ้ำเติมไหม
ไม่ไม่ ช่วยทุกคนเลยก็แบบว่าอย่างสมมติบางทีอยู่ในฉากอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก่อนที่แบบก่อนที่จะเข้าแป๊บหนึ่งพี่ๆบางคนก็แบบเออเนี่ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้อย่างนี้แล้วกันคอยเตรียมคอยช่วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อ๋อช่วยเหลือ
ทุกคนเขาก็คอย support ตลอด
พี่อ๋อมมาพี่อ๋อมเคยช่วยอะไรบ้างไหม
พี่อ๋อมก็ช่วยเรื่องแบบเรื่อง
เหรอ
action ก็มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๋อม
เขามีบอกไหมเนี่ยพี่เป็นอย่างนี้มาก่อนไม่ต้องห่วงหรอก
พี่โดนด่ามาก่อนไม่ต้องห่วง
พี่ชินแล้วน้อง
จุดนี้พี่เจอมาแล้ว
แต่ว่าวันแรกที่เข้าฉากนี่เห็นบอกว่าหน้ามืดไปเลยเหรอคะ
อืม
คืออะไร
ตอนนั้นพี่การอยู่เข้าฉากพี่การ
อยู่อยู่
เป็นเป็นยังไงเป็นไง
ใช่มีบางคิว
น้องไม่สบายหรือว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ครับมันเหมือนเป็นฉากแรกที่เราตอนนั้นแกล้งไหมแกล้งหรือจริงแกล้งป่วย
ไม่คือจริงเอ่อในฉากต้องแกล้งป่วย
ต้องเอาตัวจริงมาเล่น
ใช่ไหมฮะในฉากต้องแกล้งป่วยแต่ว่ามันเป็นวันแรกที่เขาเข้าฉากและซีนของเขาเยอะมาก
อืม อืมเข้าฉากวัน
เออ
แล้วมันเป็นซีนอารมณ์ที่ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมันคงเครียด
แรกด้วย อืม อืม
เครียดแบบว่าโอ้โหมันกดดันกดดันในเรื่องอารมณ์ในเรื่อง inner มาสักพัก
เล่นก็ยังไม่ค่อยจะได้
อืมอืม
ใช่สักพักเหมือนป่วยจริงแบบว่าเฮ้ยมัน
ด้วยใช่ไหม เออ
อืม
ดูเบอร์เบอร์มันดูหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่เพราะว่ามันเหมือนว่ามันครั้งแรกที่เราต้องแกล้งแกล้งป่วยแกล้งหอบเราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องใส่
ใช่
อ๋
เต็มประมาณไหน
อ๋ออาการที่ว่าคืออาการหอบ
อะไร ตอนนั้นไปถึงห้าเดียวเรา โอ้โห
อืม
เลยแบบนั้น
โอ
โชกอากาศออก
้
ใส่เยอะ
เข้ามากเกิน
ครับ
อาการนี้เขาบอกอย่างนี้ว่าในเรื่องกับตัวจริงนี่คือบทบทเป็น
ไปไง น้องน้องโก้เนี่ยค่ะ
อ่า
ครับ
ในเรื่องเหมือนกับตัวจริงไหม
กับชีวิตจริง เหมือนเหมือนกันเหรอเหมือนเหมือนกันเหรออ่ะคุณเป็นลูกคนเล็กไหม
เหมือนเหรอ อ๋อใช่ใช่ครับเป็นลูกคนเล็ก
อ้าวงี้เจ้าอารมณ์เหมือน
พ่อแม่พ่อแม่ไม่รู้กี่คน
มีสองคนมีพี่ชายหนึ่งคน
สองคนอ๋อโอเคคุณเป็นคนเล็กคุณเป็นน้องชาย
ผมคนเล็ก ก็เนี่ยแหละเหมือนถ้าจะเหมือนก็คือเป็นคนเล็ก
เหมือนสิพ่อก็เป็นหมอ
อ๋อพ่อเป็นหมอพ่อ
พ่อเป็นหมอไหม
อ๋อจริงเหรอ
เป็นหมอใช่
พ่อเป็นหมอหมออะไร
อ๋อนี่
หมอสูครับ
หมอสู
หมอสูทำคลอดว่างั้นเถอะอ่ะแล้วอย่างนี้ได้ทำคลอดคุณไหม
อ่าใช่ ตอนนั้นพ่อเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยให้อาจารย์ของพ่อทำครับ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไร อ๋อตอนนั้นคุณพ่อยังเป็นนักเรียนแพทย์อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นพ่อยังไม่เป็นหมอ
ก็ก็คือเป็นแล้วแต่ว่าให้อาจารย์ของคุณพ่อเนี่ยทำ
แต่ผู้ช่วย อ๋อ
อ๋อแต่พ่อก็เป็นคนช่วย
ชัวร์ใช่ใช่
พ่อตัดสายสะดือไหมหรือไม่ขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวผมขอโทษถาม
ขอโทษขอโทษพี่อยากรู้
ไม่ใช่พ่อไม่ไหวเนี่ย
เกิดเป็น
แต่ว่าเวลามีมี
เซอร์ไพรส์กันนิดนึง
อะไรโกรธเกิดอะไรมีชักมีอะไรอย่างเงี้ยไหมเหมือนในเรื่องไหมชีวิตจริง
ไม่มี
ไม่มีนะ
มีบ้าง ไม่มีเหรอ
อันนี้ตอนเด็กเคยมีไหมเอ๊ะจะเอา
อยากได้อยากได้
โอมีดิ้นมามี
เอาอย่างนี้มีไหม
เด็กๆอาจจะมีฮะ
เหรอ
อื
อาจจะมีแต่
ม
เด็กๆมีชักบ้างไหม
ว่า
ชัก
ยังยังยัง
แล้วโตล่ะ
ยัง
ตอนเด็กยังก็โตไปนิดนึง
ช้างอะไร
อืม
ช้างอะไร
ชักกระตุก
อ๋อ
เอ้ยจะเอาเอาอย่างเงี้ยของอยากได้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ ตลอดอาถามน้องโก้
ภูมิใจไหมน้องจ๋าเป็นผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ในหมู่ของชาย
นี่ สองคนสองคนสอง
ชายโสด เอาคนนั้นไม่รับแล้วไม่รับแล้วเขามีลูกแล้ว
ก็ก็ค
ครับ
อยากรู้ว่าโก้เข้ามาเล่นละครได้ยังไงอะคะ
ตอนแรกมาสายแบบพิธีกรพิธีกรก่อน
ค่ะ
เป็น วี เจ ช่องแบบแบบรายการเพลงช่องอะไรอย่างเงี้ยครับของ
อืมอืม
True Music แล้วก็มีแบบรายการพิธีกร
อืม
รายการอาหารรายการนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปไปมาๆเนี่ยก็มา casting ของทางโพลิพัทก็ส่งโปรไฟล์เข้ามา
อืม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  อืม อืม
พอได้แบบว่าเหมือนเขาโอเคแล้วแบบว่าอยู่ในสังกัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ก็หลังจากนั้นอีกประมาณ เดือนสองเดือนประมาณนั้นเขาก็มีแบบว่าเออเนี่ยมีละครเรื่องชิงนางจะให้เรามาแบบมา casting ดูว่าบทเนี่ยแบบ
อืม
character เราตรงไหมคล้ายไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
แล้วก็ลองมา
เขาให้ทำอะไรตอน casting
เขาก็เอาบทของเรื่องนี้มาเลยอะครับแล้วก็
อ๋อก็คิดว่าเราอาจจะเหมาะกับ character ตัวนี้เลย
ไม่นี่เขาเป็นรุ่นน้องผมที่จุฬาด้วย
อยู่จุฬาด้วย
ใช่
เออ
คณะเดียวกัน
คณะคณะอะไรบัญชี
บัญชี
มาที่จุฬา
เออก็
อ๋อ
นะจะจบมาแล้วอย่าอย่าจะเลยรอยตามมันนะ
ไม่ไกลไม่ไกลกันมาก
อ่า
ทำไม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 
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะเลยเลยทำยังไงเหรอคะดิฉันอยากรู้
จะเลยรอยตาม
หมายถึงยังไง
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
นะ
ยังไงเรื่องอะไร
ในเรื่องอะไรคะ
ไอ้เรื่องที่มันไม่สามารถพูดได้
อ๋อ
พอมี
แต่เรื่องการแสดงอะดีเราตามมาได้อ่า
พอมีโอกาสก็ไม่ไม่เล่นเขานะเออ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าหรอกไม่ทันผม
ติ๋มติ๋ม
ใช่
ติ๋มตลอดโอ้
อ่าโอเคคุยกับสาวๆของเราบ้างนะครับน้องแพรวนะละครเรื่องแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลับมาเถิดวัน